สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้มาทาน ก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคนแซ่บจ้ามาทานก๋วยเตี๋ยวกันจ้าวันนี้ก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคนก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเลยก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเลยจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแซ่บๆนัวๆเลยจ้า ก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้าขอบคุณค่ะวันนี้ทานอยู่ข้างถนนเนาะวันนี้อยู่ข้างถนนก็มีรถวิ่งนะคะทุกคนมีรถวิ่งเราก็มาทานกันเลยจ้าแซ่บๆกันเลยจ้าวันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวจ้าแวะทานก๋วยเตี๋ยวแวะทานก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆจ้าซดน้ำก่อนจ้า อืมอร่อยจ้าทุกคน แซ่บมาก แซ่บมากนัวจ้ะ นัวมากจ้ะทุกคน ก็จะร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะมีคนนั่งกินอยู่แถวข้างๆเนาะพี่น้องจ้ะ พี่น้อง ทุกคนโหระพา หอมๆจ้ะพี่น้องโหระพา กับก๋วยเตี๋ยวเข้ากันเข้ากันวันนี้ได้วุ้นเส้นนะคะ วันนี้สั่งวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่เอาเส้นเล็กนะคะวันนี้อยากกินวุ้นเส้นจ้ะแซ่บเนาะ อืม อร่อยเลิศ อร่อยมากทุกคน แซ่บๆเจ้าเก่าเจ้าเดิม อืม วันนี้มีแคบหมูจ้ะแคบหมูอืม แคบหมูกรอบ กรอบกรอบจ้ะ กรอบมากแคบหมู วันนี้มีข้าวเหนียวด้วยนะคะซื้อข้าวเหนียวมาด้วยจ้ะเป็นข้าวเหนียวกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทานข้าวเหนียวกับก๋วยเตี๋ยวจ้ะ อืมอร่อย คนแซ่บๆจ้ะ อร่อย ข้าวเหนียว น้อง ข้าวเหนียวกับก๋วยเตี๋ยว แซ่บๆ หอมหอมก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง น้ำซุปอร่อย แซ่บนัว เหนียวนุ่มดูดูวุ้นเส้น เหนียวนุ่มมาก ยั่วๆ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ทำยังไงเหมือนกัน มาเด้อ จวดจ้ะ อู้ยยาวไปถึงไหนจ้ะทุกคน ยกท่วมหัวยกสุดหัวแล้วยังไม่หมดเลยจ้า ยกสุดหัวยังบ่อันสั่นอยู่เนาะจ้าพี่น้องจ้าเขาบ่ได้ตัดให้เนาะ <laughs> กินไปเนาะ มีเด็กๆจ้ะ นั่งเล่นอยู่ข้างๆนะคะทุกคน ร้านนี้เขาก็อร่อยเนาะ ลูกค้าจะมาเรื่อยๆ ลูกค้าเยอะ น้ำซุปก็นัว รส กินกับก๋วยเตี๋ยวแต่ทุกคนเนี่ยจิ้ม อืม เข้ากันเข้ากัน เนาะ ไปจวดเด้อคุณน้องจาน ข้าวเหนียวกับ ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ มาแซ่บๆ เลิศมาก สดน้ำอร่อยอร่อย นัวมาก แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม ขอโทษขออภัยเด้อ รถวิ่งผ่านไปผ่านมาเสียงดังเนาะจ้ะ ดูเนื้อไก่ เนื้อไก่เขายั่วๆจ้ะทุกคนเนื้อไก่ล้วนๆไก่ฉีกนะ รสชาตินัว เจ้าประจำ เอาเนื้อจิ้มน้ำ อืม อร่อย ก๋วยเตี๋ยวนอกบ้าน ถั่วงอก ผักสดๆมีมะระ แล้วก็โหระพาถั่วงอกจ้ะ ครับ ลูกค้าเยอะ ทุกคน ลูกค้าเยอะ วันนี้เราไม่ทำกับข้าวเราทานก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านจ้ะ
ดูดิเองทำให้แพ้ตลอดเลย
แซ่บนัว ได้เลยทานค่ะทุกคน มาเด้อ ดู น่องไก่ใหญ่ๆ น่องไก่ใหญ่ๆเลยทุกคนใหญ่มาก แล้วก็มีขาไก่ด้วย ขาไก่ ไม่เปื่อยนะ แซ่บจ้ะจัดเต็ม อร่อยเลยจ้ะทุกคน แคบหมูกรอบกรอบ กรอบอร่อย ทุกคน แคบหมู อืม กรอบมาก กินกับก๋วยเตี๋ยวเข้ากันแคบหมู ทุกคนวันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า